สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CIVILI Knowledge Center ศูนย์รวมการเรียนรู้แบบไร้ขีดจำกัด ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการถอนเงินจาก Pocket ค่ะ ซึ่งกระเป๋า Pocket คือกระเป๋าเงินสำหรับรับรายได้จาก CIVILI และ CIVILI MALL โดยบริษัทจะโอนรายได้ของท่านเข้าสู่กระเป๋านี้ได้แก่ รายได้จากการขายสินค้า รายได้จากค่าคอมมิชชั่น และรายได้อื่นๆ ซึ่งท่านสามารถถอนเงินจากกระเป๋า Pocket ออกมาเป็นเงินสด หรือจะนำไปใช้เติมเป็น voucher เพื่อช้อปปิ้งสินค้าต่อ ก็สะดวกและง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะคะ ขั้นตอนแรกเข้าแอป CIVILI MALL จากนั้นให้ทุกท่านกดปุ่ม Home ที่ด้านล่างขวามือค่ะ กรอกรหัสสมาชิกของท่านและรหัสผ่าน จากนั้นติ๊กเครื่องหมายถูกตรงคำว่าบันทึกข้อมูลและเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ระบบจะแสดงหน้า Member Overview ให้ทุกท่านกดปุ่มถอน Pocket ตรงกลางค่ะ หากขึ้นสถานะว่ารอส่งเอกสาร ท่านสมาชิกจะไม่สามารถรับเงินจากกระเป๋า Pocket ได้ ต้องเข้าไปอัปเดตเอกสารก่อน โดยไปฟังได้ที่คลิปขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะ จากนั้นตรวจสอบรหัสสมาชิกที่ต้องการถอนเงินให้เรียบร้อย เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกท่านกรอกยอดเงินที่ต้องการถอนค่ะ ซึ่งในแต่ละครั้งจะมีค่าธรรมเนียม สิบห้า บาททุกครั้งนะคะ เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกท่านตรวจสอบยอดถอนอีกหนึ่งครั้ง ตรวจสอบแล้วให้กดยืนยันค่ะ จากนั้นระบบจะแสดงหน้าต่างการถอน Pocket สำเร็จค่ะ ซึ่งจะอยู่ระหว่างดำเนินการ สอง วันทำการของธนาคารนะคะ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของท่านโดยอัตโนมัติค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ